2พรีเซนเตอร์คนล่าสุดนะคะของ7สีปันรักให้โลกค่ะ
ค่ะ
ร่วมกับทีมผู้ประกาศข่าวช่อง 7HD นะคะ ร่วมกิจกรรม
ค่ะ
DIY ปันรักให้โลก
ค่ะ
มีแฟนละครมาร่วมรักโลกกันเยอะเลยค่ะพี่เจี๊ยบกิจกรรมมีทั้ง
อืม
paint ถุงผ้ากระถางต้นไม้รีไซเคิลรวมถึงร้อยกำไลลูกปัดจากฝาขวดน้ำค่ะ
วันนั้นนะคะก็ไปร่วมกิจกรรมกันด้วยความสนุกสนานเลยทีเดียวนะรวมถึง2นักแสดงของเรานะคะก็ช่วยกันเพ้นถุงผ้าด้วยและก็ร้อยกำไลข้อมือแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้แบบในวงเล็บเลยนะแบบตั้งอกตั้งใจ
ตั้งอกตั้งใจเลย
เห็นว่าเขาไม่ได้แบบร้อยไปแบบไม่มีจุดหมายนะเขาร้อยแบบมีความหมายด้วยแต่ว่าเหตุผลหรือความหมายของการร้อยกำไลจะเป็นอะไรอ่ะไปฟังกันหน่อยจ้า
คอนเซปต์งานในวันนี้จริงๆเราเป็นการเหมือนสร้างสรรค์ผลงาน
จะมีการเปิดให้แฟนๆ ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยนะคะ ก็จะมีแฟนคลับมาทำกระเป๋ามาทำกำไลนะคะ รวมไปถึงการ paint
กระถางต้นไม
กระถางต้นไม้
้ อันนี้ของภูมิ
กำไลของเรานี่ก็จะทำมาจากฝาขวดพลาสติกนะคะ เพราะว่าขวัญล่าของเรา ก็เกี่ยวกับเรื่องกำไลอยู่แล้ว
อ๋อทำกำไลขวัญล่าขึ้นมาเอง
ทำขึ้นมาเอง
ต่อไปนี้ก็ไม่หาไอ้กำไลขวัญล่าแล้วมาหาอันนี้ดีกว่า
กำไลรีไซเคิลค่ะ
ฝากละครของพวกเราสองคนด้วยนะครับผมเรื่องขวัญล่าครับผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 1 ทุ่มตรงนะครับผมทางช่อง 7HD กด 35 ครับ
ต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาเรียกอะไรมีพรสวรรค์นะทั้งในเรื่องของการวาดรูปบนถุงผ้าแล้วก็การร้อยกำไลด้วย
โอ้ย อ่า เขามีความคิดสร้างสรรค์นะ
ใช่เจด้าเป็นไงบ้างทำบ้างไหมอะไรพวกนี้แบบประดิษฐ์ประดอย
เออ ศิลปะไม่ไหวศิลปะอะพอได้
มาอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่จะฝึกฝนให้เพราะว่าพี่เป็นคน
แต่ว่างาน DIY คือพี่เจี๊ยบชอบอยู่แล้ว
พี่ชอบทำมากมันสวยในแบบของเรากับสวยในแบบของคนอื่น <laughs> มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราว่าสวยใจเราว่าสวยแล้วคุณผู้ชมค่ะอะไรก็สวยทั้งนั้นไม่เป็นไรค่ะ
มาต่อ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ